ไม่ขออะไรมากมายถ้าถูกใจให้กดไลค์แค่เพียงเธอชอบใจช่วยกดแชร์อีกสักหน่อยถึงเป็นช่องน้อยๆคอยติดตามไว้สักนิด ขยับอีกนิดขยับชิดชิดโอ้โหโอ กดกระดิ่งเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับลุงหนึ่ง Channel อีกเช่นเคยครับ วันนี้ลุงหนึ่งอยู่ที่ ร้านโคตรทะเลสาขา RCA นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับท่านผู้ชม จองคิวนะครับ อันนี้ ก็ต้องยกเครดิตให้กับน้องบุ๋มเขาแล้วครับ ที่อุตส่าห์ยืนรอคิวอย่างตั้งอกตั้งใจนะครับ จะสมคำล่ำลือไหมนะครับท่านผู้ชมต้องไปดูข้างในกันนะครับ เนี่ยนะครับบรรยากาศคนเยอะมากครับท่านผู้ชม ยืนตั้งนานแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น น้องๆพนักงานต้อนรับนะครับท่านผู้ชม ซึ่งน้อง นิสัยดีมากนะครับ ให้การแนะนำเรานะครับ ไม่ใช่แค่นิสัยดีนะครับท่านผู้ชม แถมหน้าตาดีอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะตามน้องเขาขึ้นไปชั้นสองนะครับ ตามมาเลยครับท่านผู้ชม
หมายถึงว่านี่ ขอบคุณนะคะ
ค่ะสามารถตักกุ้งตักปูในบ่อนี้ได้นะคะ แต่ต้องน็อกน้ำแข็งค่ะถังน็อกน้ำแข็งจะอยู่ด้านนู้นจะเป็นถังสีเงินค่ะลูกค้า
โอเคตักกุ้งตักปูตรงนี้ก็ได้แต่ว่าไปนอกน้ำแข็งตรงนั้น
ถ้าลูกค้าไม่อยาก ใช่ใช่ค่ะ ค่ะถ้าลูกค้าไม่อยากน็อกน้ำแข็งเองก็คือจะอยู่ด้านในห้องแอร์ค่ะ
โอเค อ๋อเดินไปตักในห้องแอร์ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าในห้องแอร์ก็คือถ้าเขาปิดฝาไว้ก็คือจะเป็นสำหรับเจ็ดเก้าเก้านะคะ
เดี๋ยวเอาใหม่ที่เขาปิดฝาไว้คือของเจ็ดเก้าเก้า
ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงหน้าซาชิมิจะมีพวกแซลมอนกุ้งดองอะไรพวกเนี้ยค่ะลูกค้าสามารถหยิบได้นะคะ
โอเค อ่าฮะ โอเค
ค่ะ
และนี่ก็คือ คำแนะนำของน้องๆพนักงานต้อนรับของทางร้านเขานะครับ
เฮียแจกคนละกี่ใบ ขอกี่ใบล่ะ
เออเออเออ
ตัวเองขอไปกี่ใบอ่ะ
เออเอาละเว้ยเอาละเว้ย มันฉลาดว่ะใช่หรือเปล่าไม่ใช่เธอไปตักเตือนหรือเปล่าเอ้ยเอ้ย ว่าแล้วเขาคนบ้านเดียวกันว่ะเอ้ยพลาดแล้ว
เปล่า ไม่ได้บอกหนูไปถามเฮียหนูว่า
ได้เวลาไปดูโซนอาหารของทางร้านเขาแล้วครับท่านผู้ชม ตามลุงหนึ่งมาเลยครับ นี่ก็จะเป็นปูนะครับตัวเป้งๆนะครับท่านผู้ชม เนี่ย ปลาหมึกครับท่านผู้ชม สดๆครับน่ารับประทานมากเลยครับนี่ก็จะเป็นกุ้งครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นหอยหวานตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะครับท่านผู้ชม หรือจะเป็นบาร์บีคิวก็ได้เช่นกันครับท่านผู้ชม หน้าตาน่าทานมากเลยครับท่านผู้ชม ลุงหนึ่งว่าไปกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมหิวแล้วครับ ได้เวลาจัดหนักจัดเต็มของน้องบุ๋มเขาแล้วครับ หลังจากที่ ยืนเข้าแถวรอคิวอย่างตั้งอกตั้งใจ ลุงหนึ่งเองก็ดีใจนะครับที่เห็นน้องๆทานและมีความสุขแบบนี้นะครับ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของลุงหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆนะครับลุงหนึ่งเองก็มีความสุขนะครับ ลุงหนึ่งว่ามันขาดอะไรไปอย่างนะครับท่านผู้ชม อาหารทะเลแซ่บๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม มันก็ต้องคู่กับ น้ำเก๊กฮวยแบบมีฟองละครับของมันต้องมีนะครับท่านผู้ชม
เอ้ยความลับนี่ใครไปบอกหรือเปล่านี่นะ
ไม่ได้ไม่ได้บอก
ทำไมมันจะสังหรณ์ขึ้นมาทันทีขึ้นมาได้ยังไง
ถ่ายรูปดูเขาก็นับไปได้เปล่า
เออ อ้าว มองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อย
นี่ก็จะเป็นความสุขที่ลุงหนึ่งหามาได้นะครับจาก น้องๆจากเพื่อนร่วมงานนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาไม่นานนักนะครับแต่ลุงหนึ่ง ก็มีความสุขตรงนี้นะครับ และภาพความทรงจำเหล่านี้จะอยู่คู่กับ น้องๆกับลุงหนึ่งตลอดไปนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับหาเจอหรือยังกับความสุขที่อยู่รอบตัวถ้ายังลุงหนึ่งว่าคุณผู้ชมควรต้องรีบหาแล้วล่ะครับ ชีวิตคนเรามันสั้นนะครับท่านผู้ชม ในช่วงที่เราตักตวงได้ก็ต้องรีบตักตวงความสุขนะครับ ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลุงหนึ่งคงต้องลาไปก่อนครับส่วนคลิปหน้าลุงหนึ่งจะไปตะลุยที่ไหนนั้นก็อย่าลืมกด subscribe จะได้พลาดคลิปใหม่ๆของลุงหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Monster Kill.